สวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้ญี่ปุ่นก็อากาศหนาวจ้าเพื่อนๆไอ้ข้างนอกนี่ฝนตกจ้า มื้อนี้การ จะพาเพื่อนๆมาลองไอ้ ย้ายกระถางให้ ต้นอัญชันจ้าเพื่อนๆนี่เบิ่งแน่ซึสุเพาะเมล็ดเพิ่นไว้แล้วก็เพิ่นก็งอกขึ้นมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะจ้าเนี่ย บัดนี้ก็จะลองลองมาย้ายกระถาง ให้กระถางใหญ่กว่าเก่าจ้าเพื่อนๆเนี่ย ย้ายกระถางให้เพิ่นหาเทียบเพิ่นรอดนะจ้าช่วงนี้หน้าหนาวอยู่ พุ่นน่ะเบิ่งนะใบเพิ่นร่วงหมดแล้วจ้า นี่จะเป็นใน ต้นอัญชันที่สุเพาะเมล็ดเองจ้าเพื่อนๆเพาะหลายเมล็ดอยู่แต่ว่าเนี่ยเหลืออยู่ต้นเดียวเนี่ยจ้าที่เป็นต้นขึ้นมาให้เนาะ เดี๋ยวเราจะลองลองมา ไอ เปลี่ยนกระถางให้ใหญ่กว่าเก่าให้เพิ่นรากเพิ่นเดินดีแล้วอันที่ใหญ่สะดวกให้เทื่อเพิ่นใหญ่มาให้เฮานะจ๊ะเนาะเพื่อนๆแล้วก็จะเป็นดินจ้า ดินที่ใช้เพาะ เมล็ดผักต่างๆของสูนะจ้า แล้วก็จะมีเปลือกไข่ตามมาด้วยเปลือกไข่จ้า แล้วก็ ไอจะเป็น เศษ ผักต่างๆที่ ตากแห้งไว้จ้ะจะมีเปลือกส้มจ้ะนี่เปลือกส้มจะเป็นเพื่อนสุตากแห้งแล้วเบิ่งเด้อ เนี่ยนี่จะเปลือกส้ม เปลือกถั่วลิสงที่เหลือจากข้าวที่แล้วนะจ๊ะเนี่ยก็เป็น จากสวนเฮาเอง นี่ก็จะเป็นเปลือกของไอ้ ถั่วพูจ้ะเพื่อนๆไอ้เศษอาหารต่างๆนะจ๊ะเนาะจะเป็นผักอีหยังเศษหรือจะหญ้าแห้งก็ได้จ้ะแล้วแต่สะดวกเนาะจ้ะเนาะสุก็มีแค่นี้จ้ะ นี่จ้ะเดี๋ยวกระถางนี้เฮาก็จะเอา เนี่ยจะเอา เศษผักต่างๆเนี่ยจ้ะใส่ลงไปก่อนจ้ะเพื่อนๆใส่ลงไป กะประมาณเอาได้จ้ะเพื่อนๆจ้ะกะประมาณเอา เพราะว่า ให้น้ำเพิ่น ไหลซึมดีแล้วก็กันกันดินพร้อมจ้ะบ่ให้ดินนั้น ไหลลงไปหลายนะจ๊ะเนาะนี่จ้ะสุก็จะกะประมาณเอาขนาดนี้ นี่จ้ะบ่หลาย ประมาณ กระถางนี่ก็จะประมาณขนาดเนี่ยจ้ะสุจะสุจะใส่ เศษใบไม้แห้งหญ้าแห้งลงไปในของนี่เนาะ นี่จ้ะเป็นหยังก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเนาะนี่จ้ะใส่ลงไป แล้วก็จะใส่ดินจ้ะเพื่อนๆดินเนี่ยจ้ะ ใส่ลงไปให้เต็มเลย เอาดินใส่ลงไปนะจ๊ะเพื่อนๆใส่จน กะว่าเต็มกระถางเนี่ยจ้ะ ใส่ลงไปเลย ดินนี่สุกะ เอาดินเก่าที่เหลือจากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็เอามาผสมจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะใส่ประมาณนี้เนาะ เนี่ย ใส่ประมาณนี้ เดี๋ยวก่อนเด้อเนี่ย ใส่ประมาณนี้นะจ๊ะ เอาอีกจักหน่อยบ่เนาะเอาอีกจักหน่อยก็ได้นี่ นี่จ้ะ แล้วก็ เจาะหลุมไว้ก่อน จะรดน้ำก่อนหรือจะรดน้ำที่หลังก็ได้จ้ะแล้วแต่ แล้วแต่ผู้ใดเนาะเดี๋ยวสุจะใส่วิธีแบบรดน้ำที่หลังจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ แล้วก็เอา จ้ะต้นอัญชันเนาะ ดินเก่าเพิ่นเดี๋ยวเฮาสิบ่ อันนี้ก่อนเอาไว้ก่อนบ่ยังบ่ใส่จ้ะเดี๋ยวเราสุถอน ถอนอัญชันก่อนจ้ะ ค่อยๆดึงนะจ้ะเพื่อนๆ นี่ พรวนขึ้นมาเลย เอ๊ะเบิ่งรากเพิ่นสิเป็นจั่งใดเนาะ แข็งแรงบ่เนาะ นี่จ้ะ นี่เป็นเพาะเมล็ดเองจ้ะ โอ้แข็งแรงอยู่จ้ะเพื่อนๆนี่ไหม เนาะ สุว่าเพิ่นจะรอดอยู่จ้ะนี่ เดี๋ยวเรามาลงลองปลูกเลยจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ ปลูกแบบนี้เลยนะ ปลูกแบบเปลี่ยนกระถางให้เพิ่นจ้ะ มา นี่แหละ จะใส่ไปเลย แล้วก็จะรดน้ำเนาะจ้ะเพื่อนๆ ต้นอัญชันได้จ้ะเด้อ เดี๋ยวบ่เห็นดอกเพราะว่าใบเพิ่นน้อย เฮาดินใส่อีกก็ได้จ้ะ นี่ เอาดินใส่ หาเทื่อเพิ่น ได้สารอาหารใหม่ๆแล้วเพิ่นก็อาจจะใหญ่ให้เฮาอีกก็ได้จ้ะเพื่อนๆลองเฮ็ดเนาะ นี่จ้ะ ก็ได้ขนาดนี้แหละ เดี๋ยวเฮามารดน้ำกันจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะเพื่อนๆหลังจากที่เฮาอั่น เอาดินใส่ให้เพิ่นรอบๆแล้วเนาะจ้าแล้วก็จะรดน้ำจ้าเพื่อนๆตามด้วยรดน้ำจ้า รดน้ำให้เปียกชุ่มกระถางใหญ่อยู่ไอ้น้ำซึมก็คงจะใช้เวลาอยู่จ้า นี่จ้ารดน้ำก่อน มื้อนี้บ่มีน้ำซาวข้าวจ้าเพื่อนๆ ช่วงนี้ไปกินข้าวบ้านย่าดู บ่ได้กินข้าวบ้านเจ้าของบ่ได้หุงข้าวจ้า นี่ ให้น้ำยุบก่อนเด้อจ้าเพื่อนๆสังเกตเบิ่งเด้อ ให้น้ำยุบลงไปก่อน นี่จ้า บ้านเฮาบ่รู้หนาวบ่ญี่ปุ่นหนาวจ้าเพื่อนๆรักษาสุขภาพนี่เด้อจ้าเพื่อนๆเป็นไข้เป็นหวัดมากก็ลำบาก นี่จ้าเฮาก็ได้ น้ำเพิ่นก็ยุบลงไปแล้วเนาะ จ้าเพื่อนๆแล้วหลังจากนั้นสุก็จะ เอาเปลือกไข่โรยๆรอบๆนี่จ้ะ นี่จ้ะเปลือกไข่ เอาโรยรอบๆกันแมลงนำ บางเทื่อก็มี <coughs> แมงวงแมงวีจ้ะ จ้ะเพื่อนๆแล้วก็ได้โรยเปลือกไข่ไปรอบๆข้างๆต้นเพิ่นแล้วเนาะจ้านี่เนาะ แล้วบัดนี้ก็จะเอาสุก็จะเอาไว้ระเบียงหลังบ้านเนี่ยจ้ะ แต่ว่าต่อไปถ้าเฮาอั่นจะรดน้ำเพิ่นน่ะ ไอ้ สุน่ะจะรดเวลาว่างหรือนึกขึ้นได้เพราะว่าบ่ได้จำกัดว่าต้องเช้าแลงเนาะสำหรับสุนะคะ แล้วก่อนก่อนสิรดน้ำน่ะจ้ะเพื่อนๆ สุมักสิเอาอันมือเฮาเนี่ยจ้ะ มาจับเบิ่งดินก่อนจ้ะถ้าดินยังซุ่มอยู่นี่สุจะบ่รดน้ำจะผักทุกชนิดคือกันหมดจ้ะ บ่ว่าจะเป็นตั้งแต่การงอกหรือ ผักที่ปลูกในสวนก็คือกันจ้ะสุจะสังเกตเอาดินเอาเอามือเฮาเนี่ยไปจับเบิ่งดินก่อนถ้าดินเพิ่นยังเปียกอยู่จ้ะสุจะบ่รดน้ำจ้ะสุจะปล่อยให้เพิ่นอันนี้ก่อนจ้ะเพราะว่า เฮารดน้ำสะสมไปเรื่อยๆรากเพิ่นก็จะเน่าได้จ้ะเพื่อนๆ ไอ้น้ำหลายเพิ่นก็ตายเนาะจ้ะเนาะเพราะฉะนั้นก่อนจะรดน้ำผักทุกอย่างสำหรับสุนะจ๊ะบ่ว่าจะอยู่บ้านหรืออยู่สวนสุจะจับเบิ่งดินก่อนจ้า เนี่ยจ้าเพื่อนๆ ก็เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเนาะเอามาฝากเพื่อนๆจ้าเนี่ยก็บ่รู้ว่า เพิ่นจะใหญ่ให้เฮาบ่เนาะก็ลองเฮ็ดเบิ่งจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้าเพื่อนๆจ้า ฝากติดตามและเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมคลิปค่ะ เดี๋ยวเรามามาลุ้นกันเนาะจ้ะเนาะว่าเพิ่นจะใหญ่ให้เฮาบ่จ้ะเนี่ยเป็นต้นของอัญชันจ้ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมคลิปค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ